กลับกลับมา จับดาวหยิบล้านทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันกับฟอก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  <laughs> สุดยอดนะ ผมบอกว่าฟอกในสุดยอดอยู่แล้วเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าท่านดูอ่าท่านท่านใดที่อ่าเรียนรู้ไปนะในว่า เค โอ เอ็น มันหกกับหนึ่งใช่ไหม ส่วนอ่าฟอกมันก็คือหกตัวเดียวทีนี้พอหกตัวเดียวปุ๊บท่านก็เอาหกไปใส่กับดาวเจ้าฤกษ์เดี๋ยวหกเจ็ดหกสองจะเต็มมาเต็มเมื่อวานนี่โอ้สายปลาทูก็ปลาทูหมดทะเลแล้ว <laughs> สามรอบเต็มเลยเมื่อวานนี่โอ้สุดยอดครับ อ่าก็ถือว่าเป็นวิชาที่มีความแม่นยำสูงนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่จริงๆมันก็แม่นจริงนะ <laughs> ดาวเจ้าฤกษ์นี่โอ้ถือว่าสุดยอดมากสอง เจ็ดกับสองนะเจ็ดมารัวๆนะเจ็ดสามก็ได้นะที่จริง ถ้าท่านรู้หลักใช่ไหมอ่ารอบแรกเนี่ยเราเอา เค โอ เอ็น ไปยิงกับดาวเจ้าฤกษ์คืออ่าหกเจ็ดหกสองใช่ไหมแล้วก็มารอบสองเนี่ยมันมาแล้วเราก็ต้องเอาสามกับสองไปยิงกับดาวเจ้าฤกษ์อีกเหมือนกันก็มีก็ถ้าเอาสามกับสองมาถ้าเกิดสามกับสองมาสองกับเจ็ดมันไม่มาคู่กันก็มีสามเจ็ดใช่ไหมอ่าก็สามเจ็ดเนี่ยหลักการวิธีการเหล่าเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้ไงผมนึกว่าศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นเมื่อวานนี่มาเต็มเลยนะตั้งห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสามโอ้เก้าเจ็ดสามด้วย ที จี ซี มันมันเก้าพอดีไงก็เก้าเจ็ดสามด้วยเก้าตัวเดียวด้วยบางทีตัวไหนที่มันมีตัวเดียวตัวเดียวเราก็จับมายิงมันก็ได้สามตัวเมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดมากนะถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เอ้า ก็ว่าไปตามนั้นนะฮะนี่คือAHi Channel คืนรักผมก็นำสาระทางด้านโหราศาสตร์นะตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นส่องดาวให้เป็นจะเห็นเงินล้านส่องดาวให้เป็นมีเงินใช้ทุกวันแน่นอนติดตามเรามีเงินใช้ทุกวันแน่นอนแล้วติดตามเราให้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นวิชาที่มีความแม่นยำสูงท่านติดตามไว้เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้จังหวะกลับเป็นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดผมเปิดโอกาสให้ท่านนะวันจันทร์เนี่ย ท่านใดที่มีโอกาสนะผมว่าถ้ามีโอกาสว่างวันจันทร์อยากจะเรียนแบบสบายๆนะก็สมัครเรียนได้เก้าท่านนะวันจันทร์นี่แหละวันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้แหละก็สมัครเรียนได้แบบสบายๆท่านใดที่มีเวลานะมีเวลาว่างไม่มีเวลาอะไรอยากจะเรียนเพิ่มเติมอยากจะเรียนแล้วก็เก้าท่านให้พิเศษให้สิทธิพิเศษเลยนะครับส่วนคัมภีร์รวยก็สั่งได้ครับถือว่าตามนั้นเอ้า ก็อ่าสี่ทีมสุดท้ายบอกแล้วว่า <laughs> เมื่อคืนสีขาวแต่ขาวเมื่อคืนมันเป็นวันวันเสาร์ใช่ไหมล่ะอ่าเป็นวันเสาร์แต่จริงมันยังเป็นคืนวันเสาร์อยู่ เมื่อคืนไม่เป็นคืนวันเสาร์อยู่วันเสาร์บอกแล้วสีขาวมันแรงใช่ไหมอ่าสีขาวแรงก็แรงจริงสีขาวทั้งสองฝั่งเลยทั้งอ่าอังกฤษแล้วก็ทั้งอ่าฝรั่งเศสใช่ไหม <laughs> เมื่อคืนนี้อะไรอังกฤษกับอ่าอังกฤษตุรกีดิตุรกีกับอ่าเนเธอร์แลนด์นะแล้วก็อังกฤษกับอ่าอังกฤษกับอะไร อังกฤษกับ อังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ก็โอเคอังกฤษผ่านเข้ารอบไปนะแล้วก็ตุรกีก็เกือบหวุดหวิดนะแล้วก็เนเธอร์แลนด์มาแซงตอนปลายก็โอเคครับเนเธอร์แลนด์นี่ก็เรียกกังหันสีส้มมันกังหันนะครับตุรกีนี่เป็นอะไรก็เรียกตุรกีนี่ผมไม่ไม่ไม่รู้อะไรนะคืออะไรเขาฉายาเขาอะไรตุรกีอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเนเธอร์แลนด์ก็กังหันสีส้มอังกฤษก็สิงโตคำรามเมื่อวานคำรามได้ <laughs> ลูกโทษ <laughs> ลูกโทษเขาก็ลูกโทษคำรามได้ลูกโทษคำรามได้ก็ว่าไปตามนั้นดีนะเขาเอาอะไรนะ <laughs> ที่ตัวหลักเขาออกไปถ้าเอาตัวหลักไว้เตะลูกโทษอาจจะไม่เข้าก็ได้นะ <laughs> อะไรชื่ออะไรที่ตัวสูงชอบโมงผมก็จำชื่อไม่ได้หรอก <coughs> เราไม่ค่อยจำ <coughs> ขออภัยครับ มีคนบ่นแน่เลยอาจารย์พูดมากอีกแล้วทอกทูมัดอีกแล้วเลยสำลักเลย ก็ มีเมื่อก่อนมีอยู่ คนรู้จักอ่ะก็คือคือคือเขาเขาเก่งมากนะจำชื่อนักบอลโอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ จำชื่อนักบอลเก่งมากแกเป็นคนราชบุรีนะ เดี๋ยวนี้อยู่ไหนไม่รู้ทำงานอะไรไม่รู้ถ้ารู้จักกันก็โทรมาหาหน่อยก็ดีนะ <laughs> อยากรู้จักอยู่ก็หลายท่านนะหลายท่านที่จากไปก็ท่านใดที่อาจจะมาเจอคลิปผมนะอาจจะมาอะไรก็โทรมาหาหน่อยกันแล้วกันนะที่รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นหงมหาอะไรก็แล้วแต่ก็โทรมาหาได้นะโทรมาหาได้คิดถึงอยู่นะคิดถึงทุกคนนะคิดถึงทุกท่านนะ <laughs> ท่านใดที่เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคุณไปแล้วก็โทรมาได้นะ มีแววที่เป็นเจ้าคุณอยู่ <laughs> อ่าเนี่ยไม่รู้ว่าเราสึกไปยังก็ไม่รู้นะก็หลายท่านอยู่หลายท่านอยู่ก็โอเคเจอคลิปก็โทรมาได้นะครับ <laughs> ทักทายกันหน่อยเผื่อจะได้ไปถ้ายังอยู่ก็จะได้ไปนมัสการ <laughs> ถ้าสึกไปแล้วก็จะได้ไปให้เลี้ยงข้าว <laughs> ตามนั้นนะครับตามนี้ก็ อ่าก็จำชื่อฟุตบอลแม่นแม่นมากทุกทีมเลยโอ้โหสุดยอดมากเราไม่ค่อยจำชื่อนักบอลหรอกแต่ว่าเราก็รู้จำได้แต่คาร์ลไฮนซ์ รูมินิเก้นะสมัยก่อนเยอรมนีแล้วก็มาเยอรมันก็ซีดาน <laughs> อย่างเงี้ยประเภทอย่างนี้นะก็โรนัลโดโรนัลโดจำได้แต่ชื่อจำประเทศเขาไม่ค่อยได้ก็เป็นคนโปรตุเกสนะเออเป็นคนโปรตุเกสนะโรนัลโดนี่ <laughs> เป็นคนโปรตุเกสนะครับแล้วก็มาราโดน่าพาดพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเราดูอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขบ้างก็ดีนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือผมว่าแล้วว่าอารมณ์เนี่ยมันสร้างชีวิตเราท่านอย่าไปจมอยู่กับอารมณ์เดิมๆโอ้ยมันถูกยากเหลือเกินหวยโอ้ยจะมีโชคมีลาภกับเขาหรือเปล่าโอ้ยไม่มีลาภสักทีหนึ่งเลยโอ้ยเป็นเงินโอ้ยเงินไม่มีโอ้ยอย่าไปโอ้ยมันมากนะโอ้ยคือเจ็บปวด <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าจะไปเราอย่าไปอยู่อารมณ์พวกนี้โอ้ยอันนี้ก็มาแล้วโอ้ยบิลค่าไฟมาแล้วโอ้ยบิลค่าน้ำมาแล้วโอ้ยบิลค่าผ่อนบ้านมาแล้วโอ้ยบิลค่าผ่อนรถมาแล้วมันคือถ้าเราไปอยู่กับอารมณ์มันจะอารมณ์เดิมๆชีวิตมันก็จะไปหมุนเดิมๆไง เราถ้าเจอถ้าเจอที่ไอ้ไอ้ไอ้บิลโทรศัพท์โอ้โหนี่เช็คเงินมาให้เราแล้วนี่โอ้เช็คเงินล้านมาให้เราแล้วนี่เราจะจะทำรู้สึกความรู้สึกอย่างนี้นะเราถ้าบิลค่าไฟมาประมาณสามหมื่นหนึ่งโอ้โห บินไอ้ใครตีเช็คมาให้เราล่วงหน้านี่สามล้านอย่างเงี้ยนะจะทำเป็นแบบตื่นเต้นไงเช็คเช็คเงินสดนะได้บิลค่าไฟได้บิลค่ารถได้บิลค่าผ่อนรถผ่อนรถมาอู้เดือนนี้มาอีกแล้วห้าหมื่นอู้ ใครเขียนเช็คมาให้เราว่าเดือนห้าล้านอย่างเงี้ยนะดีใจกับมันนะคือคือต้องสร้างอารมณ์ใหม่ครับสร้างอารมณ์ใหม่อารมณ์เหล่านี้มันจะทำให้เรามีอนาคตไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นอ่าเรื่องค่าไฟค่ารถค่าน้ำค่าบ้านค่าอะไรจะไม่มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ติดอยู่อารมณ์ว่าโอ้ยสิ้นเดือนแล้วโอ้ยสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจโอ้ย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 ตลอดอย่าโอยครับเออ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 ว่าเออเออดีว่าเออใครตีเช็คไว้ให้เราล่วงหน้านี่เอออย่างเงี้ยนะค่าผ่อนบ้านสามแสนอย่างเงี้ยเออ อย่างเงี้ยเออใครตีเช็คมาให้เราสามสิบล้านอะไรเงี้ยนะโอ้ยอย่างเงี้ยนะมองเลขนั้นเพราะว่ามันต้องมันมีจุดศูนย์ศูนย์ไงข้างหลังมันมีจุดศูนย์ศูนย์ไงเราตีจุดศูนย์ศูนย์เป็นล้านไปเลยครับเป็นสิบล้านยี่สิบล้านไปเลยเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยคือสร้างอารมณ์แบบนี้ให้ได้นะเพราะสร้างอารมณ์อย่างนี้ได้ก็โอ้สบายใจวันนี้มีลาวนะ <laughs> วันนี้มีลาวครับก็ยังทอกทูมันอยู่เหมือนเดิมวันนี้มีลาวก็โอเคได้ไปสี่ทีมแล้วใช่ไหมก็มีอังกฤษนะก็อังกฤษที่จะไปเจอกับ อะไรอ่ะเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมอังกฤษจะไปเจอกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสก็จะไปเจอกับอ่าสเปนโอ้โหนี่ก็เป็นดูเดือดมากนะแล้วก็อ่าอังกฤษเจออังกฤษเจอกับเนเธอร์แลนด์นี่ก็ ดูฟอร์มแล้วก็มันก็สูสีแต่เนเธอร์แลนด์ก็มีลูกล่อลูกชนดีกว่านะ <laughs> สีสีส้มสีขาวอีกแล้วแข่งวันน่าจะวันไหนวันอังคารหรือวันไหนวันอังคารนี่จะเป็นอ่าอ่าน่าจะเป็นฝรั่งเศสกับอ่าสเปนก่อนไหมฝรั่งเศสก็สีขาวเขาลงสีขาวแล้วผมว่าเขาน่าจะลงสีขาวนะแล้วก็อ่าอ่าสเปนก็สีแดงอยู่แล้วนะอ่ากระทิงดุ <laughs> กระทิงดุใช่ไหมกระทิงดุสเปนนี่กระทิงดุนะ กระทิงดุ <coughs> คือว่าสเปนนี่กระทิงดุ แต่เนเธอร์แลนด์นี่ยิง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 ได้เยอะนะยิงยิงได้เยอะยิงได้เยอะเนเธอร์แลนด์นี่เป็นทีมที่ยิงยิงประตูได้เยอะนะสิบลูกอ่ะสิบลูกอ่ะนะพอๆกับยิงได้เยอะพอๆกับเยอรมันแต่เยอรมันตกรอบไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เหลือเยอเนเธอร์แลนด์เนี่ยเลยยิงประตูได้เยอะครับยิงประตูได้เยอะแล้วก็เจออังกฤษนี่ก็อังกฤษมีหนาว <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวันอังคารใช่ไหมอังคารนี่น่าจะเป็นฝรั่งเศสกับฝรั่งเศสก็สีขาวโอ้สีขาวเนี่ยเป็นสีกาลีของวันเนี่ย <laughs> สีแดงนี่ของวันอังคารเป็นสีมนตรีเอ้ยเป็นสีอ่าอ่าวันอังคารเออสีมนตรีดิสีมนตรีของวันอังคารถ้าเตะวันอังคารก็สีมนตรีสีขาวนี่จะเป็นสีกาลีของวันอังคารโอ้ฝรั่งเศสนี่ <laughs> ไปรอดด้วยเนี่ย <laughs> สเปนแชมป์แล้วกัน <laughs> ว่าไปตามนั้นอ้าวว่าไปตามนี้ก็ค่อยๆวิเคราะห์กันไปนะก็หยุดพักไปหน่อยนะครับก็โอเคได้หลับได้นอนบ้าง <laughs> ได้หลับได้นอนบ้างก็แอโรซอฟ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ผมดูแล้วก็เออผมก็สั่งเขานะ <laughs> ก็สั่งเขาดูแล้วก็เออเขามาบรรยายเรื่องรองเท้าเรื่องอะไรเออดีอ่ะผมก็ว่าเออดีนะรองเท้าแตะขนาดรองเท้าแตะนี่อืมเราก็ซื้อรองเท้าแตะคู่พัน <laughs> เอาเจอนี่คู่ละสองร้อยสั่งเลย <laughs> สั่งสิบคู่เลย สบายใจเลยอย่างเงี้ยนะครับเอาสั่งไว้เยอะนะอยากได้ก็สั่งถูกอะครับมันถูกมันถูกนะก็โอเคอะก็สั่งไปนะ <laughs> แอโรซอฟสนับสนุนก็หน่อยครับโอซาให้เราได้ดูบอลยุโรปนะอ้าวว่าไปตามนั้นที่หลังแอโรซอฟก็มาสนับสนุนรายการ AHi Channel เราบ้างก็ดีนะ <laughs> ใครไปซื้อเบอร์รองเท้าอะไรเบอร์รองเท้าไปแทงหวย <laughs> ดีไหมเออดีเหมือนกันนะไปซื้อรองเท้าใหม่เอาเบอร์รองเท้าไปแทงหวยก็ถูกนะครับไม่ถูกนะและแทงข้างล่างนะครับเพราะรองเท้ามันอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็แทงข้างล่างเออถูกครับ <laughs> เพราะรองเท้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำพานำเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะเออมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ผมว่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญแหละนะอ่าก็ถวายรองเท้าพระก็ดีเหมือนกันนะจะได้บุกบาฝ่าดงได้ <laughs> ชีวิตจะได้อ่าราบเรียบสบายใจนะเออรองเท้าแอโรซอฟซื้อไปถวายพระ <laughs> แอโรซอฟครับนะซื้อไปถวายพระซื้อไปถวายพระเออดีนะดีนะก็ก็ตามนั้นเลยครับนะ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าซื้อเขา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 มาแล้วไงถ้าซื้อแอโรซอฟไป <laughs> อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะแต่ไม่ถึงว่าผมพูดเอาไม่ได้อะไรนะครับก็อ่าก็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 พูดไปงั้นนะเผื่อเขาจะเข้าต้องตาสัมมิตเขาว่าเขาจะได้ <laughs> แล้วก็คืออ่ามันอะไรนะที่ผมว่าคือผ้าเนี่ยท่านไม่ใส่รองเท้าพวกผ้าใบพวกไอ้รองเท้าที่เป็นสวมอะท่านไม่ใส่อยู่แล้วใช่ไหมเป็นผ้ายิ่งจะเป็นเณรมันบวชเป็นเณรต้องถึงเป็นพระเณรมันไม่ใส่อย่างนี้แล้วมีโอกาสใส่แบบนี้น้อยไงต้องใส่รองเท้าเท้าก็จะบานเนี่ยแล้วก็แอโรซอฟเขาก็ <laughs> ไปอธิบายอ่ะผมก็ฟังเขาแล้วพอเท้าจะบานเนี่ยฮะเท้าบานพอเท้าบานปุ๊บก็เนี่ยก็เขาก็ทำมาให้ให้มันเข้ากับสรีระของเท้าของคนโอ้ดีครับซื้อไปถวายพระดีครับ <laughs> เอาของแปลกๆไปถวายพระบ้างเออนะผมว่าก็รองเท้าส่วนใหญ่รองเท้าในสังฆทานก็จะเป็นรองเท้าอะไรที่เขาทำมาตรฐานแล้วอ่ะแต่เราไม่มีแอโรซอฟนะคำว่าแอโรซอฟมันมี soft ด้วยนะมีแอร์ด้วย aero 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 นี่คือท่านดูหนัง Arrow ไหม Arrow คือความรวดเร็วมาเร็วมาเร็วไม่เร็วรวยเร็วมาเร็ว <laughs> อย่างเงี้ยนะแอโรซอฟ จัดไป <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกครับก็พูดไปเอ้าว่ากันไปตามนั้นนะอ้าววันนี้ก็มาตามนี้นะวันนี้มีลาววันนี้มีลาวเดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วก็เรียนนะวันนี้เรียนนะวันนี้เรียนเลยครับวันนี้เรียนเลยเรียนเลยเรียนประมาณสักบ่ายโมงครับนะอันที่เอาสบายสบายสบายมาเรียนได้ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะส่วนท่านใดที่จะสนับสนุนรายการก็สนับสนุนได้นะแล้วก็ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกธนาคารออมสินชื่อพุทธิพงศ์อินทรหารนะครับท่านก็สนับสนุนรายการได้เลยแล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยพอท่านสนับสนุนรายการเสร็จท่านส่งอีเมลท่าน ไปที่ไลน์ผมนะส่งอีเมลท่านไปที่ไลน์ผมส่งอีเมลท่านนะไปที่ไลน์ผมนะครับอ่าแล้วก็ไปที่ไลน์เลยไลน์ก็ถ้าท่านไม่มีไลน์ท่านก็ add ไลน์ไปอ่า add ไลน์ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด B A N M O R D O O หนึ่งเก้าแปดบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับไม่ใช่อ่าไม่ใช่อ่า add ไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะพอ add ไลน์เสร็จแล้วก็ท่านสนับสนุนเท่าไหร่ก็ก็แจ้งไปแล้วก็ส่งอีเมลไปด้วยพอท่านส่งอีเมลเสร็จสรรพเรียบร้อยนะท่านเข้าไปในช่อง AHi Channel นี่แหละท่านใดที่เป็นสมาชิกในช่อง Executive Channel อยู่แล้วนะท่านเข้าไปในช่องนี่แหละเข้า AHi Channel พอท่านเข้าไปในช่อง AHi Channel ปุ๊บท่านกดเข้าไปในช่องเลยนะกดเข้าไปในรูปโปรไฟล์ที่เป็นช่องอะครับพอกดเข้าไปในเป็นช่องปุ๊บนะท่านจะไปเจอว่าหน้าแรกแล้วก็มีหน้าแรกมีวิดีโอมี playlist ใช่ไหมมันจะมีแถวอย่างเงี้ยท่านก็ดูหน้าแรกนะแล้วก็มีวิดีโอมี playlist ท่านกดที่ playlist ครับนะท่านกดที่ playlist เสร็จแล้วท่านกดที่ playlist เดี๋ยวผมจะตั้งอ่า playlist ให้ท่านเป็น Executive Channel เลยนะเมื่อก่อนผมใส่ไปไว้ในหยิบล้านไงในหยิบล้านไงมันก็จะมันมีมันมีอยู่สาม playlist อ่ะมันมีอ่าหยิบล้านรวยด้วยดวงดาวรวยด้วยดาวแล้วก็มีลาวมันจะมีอยู่สาม playlist ใช่ไหมแต่นี้ผมไปสั่งไว้ใส่ไว้ในหยิบล้านแต่นี่คลิปในหยิบล้านมันเยอะมากนะมันเยอะมากนะหยิบล้านก็รวยด้วยลาวรวยด้วยดวงดาวนี่ก็เยอะมากไงเป็นเป็นเจ็ดแปดร้อยคลิปอ่ะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นท่านก็จะเลื่อนเยอะเลื่อนเยอะเลื่อนจนถึงสุดท้ายอ่ะมันจะอยู่สุดท้าย Executive Channel นะ แต่ต่อไปเนี่ยผมจะทำ playlist ตรงนี้ขึ้นมาแล้วท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วท่านเข้าไปแล้วก็กดแล้วก็ไปกดที่ playlist แล้วก็ไปกดที่ Executive Channel เลยนะมันจะมีรายการ Executive Channel ท่านกดได้เลยท่านกดได้เลยนะต่อไปนะตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้แหละท่านกดได้เลยเมื่อก่อนมันจะเป็นอยู่ในหยิบล้านเนี่ยมันจะเยอะมันจะเยอะท่านจะต้องเลื่อนไปเยอะเลื่อนไปเยอะมันเจ็ดแปดร้อยคลิปอ่ะท่านต้องเลื่อนไปจนถึงสุดท้ายอ่ะมันอยู่สุดท้ายมันเลื่อนเยอะหน่อยไงมันเลื่อนเยอะหน่อยไงอ่าก็เป็นลักษณะนั้นต่อไปเลยท่านเลื่อนปุ๊บมาเจอ Executive Channel ท่านกดที่ Executive Channel แล้วก็เลือกวันนะท่านกดดูวันได้เลยแต่อันนี้หมายถึงว่าท่านจะต้องส่งอีเมลท่านให้ผมก่อนนะและสนับสนุนรายการหรือท่านจะสมัครเป็นสมาชิกก็ Executive Channel ก็สมัครสมาชิกก็ท่านก็ดูตามนี้ได้เลยนะอันนี้ตามนี้ได้เลยไม่ต้องมาทวงไม่ต้องมาบอกอาจารย์ส่งไลน์หน่อยส่งลิงก์หน่อยบางทีเราก็อยู่ในภาวะที่อ่ามันอยู่ข้างนอกไงมันส่งไม่ได้ส่งไม่ทันถ้ากดเข้าไปตรงนี้เลยนะอ้าวอันนี้ชี้แจงท่านทราบลักษณะอย่างนี้นะอ้าวอันนี้ก็ก็เพื่อหาไอ้สะดวกของท่านที่จริงมันมีมันมีอยู่แล้วผมใส่ไว้อยู่แล้วไงแต่บางท่านรู้ท่านก็เข้าไปกดในนั้นบางท่านไม่รู้ก็ขอมาขอมาขอมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท่านจะเกรงใจผมบอกขอทุกวันอาจารย์แล้วเกรงใจอย่างเงี้ยแต่นี่ท่านไปไม่ต้องขอครับกดไปในแต่ต้องกดเข้าไปในช่องก่อนนะกดเข้าไปในช่องเลยพอท่านเจอเออเจอ YouTube มันเตือนท่านใช่ไหมท่านกดปุ๊บท่านก็กดไปที่โปรไฟล์ที่มีรูปผมอ่ะกดไปปุ๊บมันจะเป็นช่อง AHi Channel มันจะมีบอกนี่บอกนี่แล้วก็จะมีบอกว่าหน้าแรกแล้วก็วิดีโอแล้วก็ playlist ท่านกดที่ playlist อ่ะ playlist มันจะขึ้นมาตอนนี้มีอยู่สามรายการคืออ่าหยิบล้านอ่าแล้วก็ลาวโดยรวยด้วยดาวใช่ไหมจะมีอยู่สาม playlist นี้ทีนี้ถ้าโดยถ้าหากว่าเมื่อก่อนท่านจะต้องเลือกที่หยิบล้านเนี่ยมันจะมีรายการวิดีโอเยอะแยะเลยแต่ต่อไปท่านก็เลือกที่ Executive Channel ได้เลยนะ แล้วก็ไปเลือกวันที่ที่ท่านต้องการดูได้เลยนะตามนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะอ้าวตามนั้นเลยแจ้งกันทางรับทราบตามนี้ท่านสามารถคลิกใน Executive Channel นะดูง่ายขึ้นนะดูง่ายขึ้น ได้รับทุกคนแต่จริงๆแล้วอ่าถ้ามันถ้ามันเตือนในอีเมลท่านท่านก็กดที่อีเมลดูได้เลยเหมือนกันถ้ามันไม่เตือนท่านก็เข้าไปตรงนี้นะท่านใดที่ส่งอีเมลให้ผมแล้วนะก็สนับสนุนรายการได้ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกนะธนาคารออมสินพุทธิพงศ์อินทรหารตามนั้นนะไปดูสายรีเลทเลยของฮานอยฮอันสปาดานังก่อนนะของฮานอยฮอันสปาดานังก่อนไปดูสายรีเลทเลยครับสายรีเลทก็ตามนี้นะเดี๋ยวผมขยับตัวผมเองนิดหนึ่งนะครับอ่าสายรีเลทขยับมาตรงนี้ก่อนอ่าขยับมาหน่อยเพราะถ้าขยับอ่าสายรีเลทครับรีเลทมันเมิดอยู่ที่หกนะวันนี้เมิดอยู่ที่หกมันก็ไม่มีอะไรก็มีหกมีหกห้าหกหนึ่งหกสี่หกสองอยู่แค่ประมาณนี้นะหกห้าหกหนึ่งหกสี่หกสองอยู่แค่นี้ถ้าเป็นหกในสายกลุ่มสายรีเลทนี่นะก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละมันเมิดหกวันนี้จริงๆเมิดหกนะเมิดหกนะวันนี้เมิดหกทีนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไปดูในสายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบที่โอวิเคราะห์เจาะจากตาระบบเมื่อวานนี้เขามาทุกจุดนะเขาก็หนึ่งก็มาสามก็สองก็มาแต่เขาไม่ได้มาคู่กันครับเขาไม่ได้มาคู่กันเขาไม่มากับตัวดาวเจ้าฤกษ์นะดาวเจ้าฤกษ์วันนี้ก็สองกับเจ็ดเหมือนเดิมนะเมื่อวานนี้ผมบอกอยู่แล้วไงว่าดาวเจ้าฤกษ์มันสองกับเจ็ดในสายหวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยในสายหวานถ้าท่านดูให้ดีบอกว่ามันมีแค่เจ็ดสองไม่มีใช่ไหมเมื่อวานนี่มีแต่เจ็ดสองไม่มีนั่นก็ได้เจ็ดสามไม่รู้กี่รอบเลยแต่เมื่อวานนี่สาย สายปะทูนี่ก็โอ้โหเดินดีจริงๆมาได้ทุกรอบ <laughs> สะใจทุกรอบ <laughs> เมื่อวานปลาทูหมดทะเลเลยเนี่ยเดี๋ยวสายปลาทูเนี่ยนะเนี่ยครับเนี่ย วันนี้ก็เจ็ดกับสองเจ็ดกับสองว่าวันนี้ไม่มีเจ็ด <laughs> ยังไม่มีสองเออสองจะมาไหมล่ะเมื่อวานนี้สองไม่มาใช่ไหมแต่เมื่อวานเจ็ดมันมานะเจ็ดมาสองรอบสามรอบเลยเมื่อวานเนี่ยเจ็ดนี่ถือว่าสุดยอดนะเฮงๆเลยท่านท่านใดที่มีระบบจิ้มกดของผมนะมีระบบจิ้มกดของผมนะเป็นโทรศัพท์เนี่ย Android ก็ได้ I iOS ก็ได้นะระบบจิ้มกดเลยจิ้มกดได้ตังค์เมื่อวานโอ้ได้ตังค์ทุกรอบเลยครับได้ตังค์ทุกรอบเลยจิ้มกดได้ตังค์ทุกรอบเลยเมื่อวานนี้สุดยอดมากจิ้มกดนี่ทำเงินได้จริงๆเลยนะทุกรอบเลยครับรอบแรกมาได้เงินมากเลยแต่ท่านจะต่อไปหรือเปล่ายังปกติแล้วถ้ารอบแรกเราได้ตังค์เราก็พักใช่ไหมอ่าไม่ได้ปังแล้วก็พักแล้วสี่ห้าหมื่นเราก็พักแล้วใช่ไหมประมาณนั้นแหละเมื่อวานเนี่ยถ้าใครมีระบบจิ้มกดนี่ถือว่าได้ตังค์ระบบจิ้มกดนี่ถือว่าท่านท่านสามารถที่จะเอาระบบจิ้มกดไปไว้ในมือถือท่านได้นะท่านก็สั่งระบบจิ้มกดผมได้ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์สอบถามรายละเอียดในระบบจิ้มกดนะจิ้มกดแล้วได้ตังค์นะจิ้มกดแล้วได้ตังค์อ้าวนี่สายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบก็ไม่มีอะไรถ้ามันมาตามระบบก็วันนี้นี่มันเบิดอยู่หกกับหนึ่งเลยนะถ้ามันมาหกหกหนึ่งหนึ่งก็ได้นะหกหนึ่งเนี่ยถ้ามันมาตามระบบก็หนึ่งหกหกหกหนึ่งหนึ่งอยู่แค่นี้นะเพราะมันเมิดไงมันเมิดทั้งโมเลเคเวนก็หนึ่งกับหก อาร์ เอส ก็หนึ่งกับหกอย่างเงี้ยมันก็เมิดอยู่ที่เดียวกับหกกับหนึ่งเลยก็หนึ่งหนึ่งหกหกแล้วก็หนึ่งหกอยู่แค่นี้สามคู่แต่ว่า ผมก็เอามายิงตามนี้ให้ท่านแล้วกันก็จัดตามระบบตามนี้หนึ่งเจ็ดหกห้าหกสี่หกสามถ้าหกมันมานะถ้าหนึ่งมันมาก็หนึ่งเจ็ดจัดไปแล้วกันก็หนึ่งอื่นก็ได้อะหนึ่งอื่นก็ได้แต่ผมขอเป็นหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะหรือจะหนึ่งห้าก็ได้นะแต่ผมขอเป็นหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะก็เจ็ดมันเป็นดาวเจ้าฤกษ์ไงก็ขอเป็นหนึ่งเจ็ดหรือท่านจะเอาไปหนึ่งสองอ่ะหกสองก็ได้เป็นดาวเจ้าฤกษ์ไงใช่ไหมอ่าดาวเจ้าฤกษ์มันเจ็ดกับสองอันนี้มัน อาร์ เอส มันก็หกกับหนึ่ง อ่า อาร์ เอส มันก็หกกับหนึ่ง เค เอ็น มันก็หกกับหนึ่งถ้าก็จัดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกสองหกเจ็ดนี้ก็ได้นะก็จัดตามระบบนี้ก็เลยได้เลยถ้าไปจัดตามเอาดาวเจ้าฤกษ์มายิงใช่ไหมเพราะว่ามันเบิกกันนะ อาร์ เอส แล้วก็ เค เอ็น อันนี้จัดตามระบบนะวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบแล้วก็ T อ่าก็เรียกว่า T อ่า ที ดับเบิลยู เอส ก็อย่าลืมนะ ที เอส ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู สี่เจ็ดหกหนึ่งเนี่ยมันก็เจอหกกับหนึ่งอยู่ดีเจอหกกับหนึ่งอยู่ดีอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของฮานอยอันสปาดานังนะว่าไปตามนี้นะครับก็ดาวเจ้าฤกษ์นี่ตอนนี้มาแรงมากนะมาแรงมากที่จริงดาวเจ้าฤกษ์เนี่ยถ้าที่จริงเรามองจากตัวนี้มันดาวเจ้าฤกษ์ก็มีหกใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็มีหกนะเพราะว่าตัว โอ เอส คือ ดี เอ็ม วาย มันห้ากับหกใช่ไหมล่ะแล้วก็ตัวอ่า เค เอ็น มันหกกับหนึ่งมันก็อยู่ที่หกอะครับพออยู่ที่หกก็ไม่มีอะไรก็มีหกสองหกเจ็ดนะก็มีแค่หกสองหกเจ็ดนะมีหกสองหกเจ็ดนะครับอยู่แค่นี้นะครับหกสองหกเจ็ดนะครับเนี่ยใช่ไหมล่ะวันนี้มัน วันนี้มันวันจันทร์อ่าใช่วันนี้วันจันทร์วันจันทร์ห้ากับหกถูกแล้ววันจันทร์ห้ากับหกเนี่ยหกสองหกเจ็ดครับอยู่แค่นี้แต่ผมมาทำตรงนี้มันเยอะไปหน่อยหกห้าหกห้าเนี่ยมันก็อยู่แถวเดียวกันหกสี่หกสามพอได้แล้วก็ที่จริงก็เอาตามนี้หกมันตัว merge อยู่แล้วระหว่าง อาร์ เค เอ็น แล้วก็ เค เอ็น อาร์ เอส อ่า เค เอ็น อาร์ เอส ดี เอ็ม วาย merge อยู่หกตัวเดียวเลย เค เอ็น ดี เอ็ม วาย อาร์ เอส merge หกตัวเดียวหกตัวเดียวก็จัดหกสองหกเจ็ดเลยจะมาหรือเปล่ามาวานมาหกเจ็ดแล้วอะนะก็หกสองหกเจ็ดเลยก็จัดตามนั้นนะครับอันนี้วิเคราะห์เจาะจัดตามระบบนะได้ตามนี้นะแล้วก็สายเจาะก็ว่าไปอีกทีหนึ่งแล้วกันใน Executive Channel นะท่านเข้าไปฟังได้นะท่านเข้าไปฟังได้การเข้าไปฟังใน Executive Channel ก็คือท่านต้องส่งอีเมลผมบอกสมัครเป็นสมาชิกส่งอีเมลมาหรือท่านสนับสนุนช่องรายการก็ส่งอีเมลมาแล้วท่านเข้าไปเลือกในอ่าอ่า playlist นะเข้าไปในช่องผมแล้วก็จะมีคำว่า playlist ท่านก็กดที่ playlist แล้วก็มันจะขึ้นมา สามสี่ รายการท่านก็เลือกตรง Executive Channel เลือกวันที่ที่ท่านต้องการดูได้เลยนะครับตามนั้นนะสะดวกสะดวกสะดวกครับผมสมัครได้เลยนะศูนย์หกสี่สองหกแปดแปดหนึ่งศูนย์ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับตามนั้นเอ้าไปดูลาวครับไปดูลาวว่าลาววันนี้โอ้ลาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะคราวที่แล้วสูตรก็มาเต็มนะคราวที่แล้วนี่ เอ อาร์ นี่มาเต็มห้าศูนย์เลยนะห้าศูนย์นี่มาเต็มเลย เอ อาร์ นี่ลาวนี่ถือว่าผมก็ถือว่าสูตรนี่สูตรนี่แรงครับสูตรนี่แรงดาวเจ้าฤกษ์ก็แรงนะคราวที่แล้วดาวเจ้าฤกษ์ก็ห้ากับสองก็มาห้าใช่ไหมห้ากับสองก็มาห้าดาวเจ้าฤกษ์ก็แรงดีนะเออก็แรงดีเลยแรงดีดูสาย relate ของเราก่อนแล้วกันนะสาย relate ของเราอันนี้มันไม่ใช่สาย relate แล้วครับเดี๋ยวผมเอาสาย relate ลาวนี่สาย relate ลาวก็ตามนี้นะสาย relate ลาวเอาสาย relate ลาวไม่มีไม่มีไม่มีสาย relate ลาวไม่มีเอาไปสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบเลยแล้วกัน <laughs> สาย relate คล้ายๆกับฮานอยครับคล้ายๆกับฮานอยนะคล้ายๆกับฮานอยสาย relate ลาวนี่ ถ้าเรามองจากตรงนี้แล้วมันก็มีหกอ่าหก หกหนึ่งหกหนึ่งนะหกหนึ่งสี่สอง หกหนึ่งสี่สองเนี่ยสาย relate ลาวนะหกหนึ่งสี่สองแล้วก็หกเก้าหกหนึ่งสี่สองหกเก้าครับ หกหนึ่งสี่สองหกเก้าอยู่แค่นี้หกหนึ่งสี่สองหกเก้านะแล้วก็ดาวเจ้าฤกษ์ยังเป็นห้ากับสองอยู่นะดาวเจ้าฤกษ์ยังเป็นห้ากับสองอยู่ครับดาวเจ้าฤกษ์ยังเป็นห้ากับสองสายอ่าสายนี่สายไอ้ลาวก็ไอ้สายลาว เขาเรียกว่าสายสายหวานลาวนะสายหวานลาวนี่ก็ถือว่ายึดได้อยู่นะแต่ว่าท่านก็ต้องพิจารณาดูนิดหนึ่งนะอ่าคราวที่แล้วมันมาหรือเปล่าแต่คราวที่แล้วน่าจะมาอยู่นะคราวที่คราวที่แล้วมันหายไปหรือไงสักอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้สายหวานลาวก็จะมีตามนี้ครับก็มันมีห้าเป็นดาวเจ้าฤกษ์อ่ะถ้าจะยึดห้าไปละยึดห้าก็ไม่มีอะไรเยอะนี่ครับก็มีอยู่แค่ห้าแปดห้าเก้าห้าสองห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสามอยู่แค่นี้เองถ้ายึดห้านะถ้ายึดสอง สองก็มีแค่อ่าเก้าสองศูนย์สองห้าสองอยู่แค่นี้เองนะถ้ายึดสองครับอ่าเพราะดาวเจ้าฤกษ์ห้ากับสองไงแล้วก็อ่า ดี เอ็ม วาย มันห้ากับหกด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ตัววิเคราะห์เจาะจากตะวันก็จะเหมือนเหมือนฮานอยนะเหมือนฮานอยนะผมก็วางไว้เหมือนฮานอยแต่ว่าตัวนี้ผมวางว่าเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเติมเติมไปหน่อยหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็หกห้าหกสี่แล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วเก้าหนึ่งห้าประมาณนั้นนะอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบลาวนะลาวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันหก หก หก หกเจอหกอย่างเดียวนะมันเจอหกอย่างเดียวถ้าเกิดว่าหกไม่มาฮานอยนะท่านก็จัดหกเก้าหกแปดเลยแล้วกันหกเก้าหกแปดไปหน่อยหรือหกห้าจัดอย่างนี้เลยก็ได้หกเก้าหกแปดหกห้าหกห้าเหมือนตัวเดิมนะอ่าหกห้าตัวเดิมหรือจะหกสองก็ได้ได้เราอย่าลืมฟอกมาฟอกของของลาวคืออะไรล่ะท่านเรียนรู้อยู่แล้วฟอกของลาวมีสองตัวนะอย่าลืมนะฟอกของลาวมีสองตัวฟอกของฮานอยมีตัวเดียวครับเมื่อวานฟอกก็มาเต็มอยู่แล้วของฮานอยครับฟอกของลาวมีสองตัวนะมีสองตัวครับอ่าวันวันจันทร์มีสองตัววันวันศุกร์มีสามตัวนะวันพุธมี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 สามตัวเหมือนกันมีวันจันทร์มีสองตัวนะฟอกนะฟอกตามนี้นะครับถ้าเอาตามนี้ก็จัดไปตามนี้นะดูสูตรดูสูตรลาวครับดูสูตรลาวสูตรลาวนี่ผมถือว่าแม่นมากนะสูตรลาวแม่นมากนะก็เก้าแปดเจ็ดหกต้องมีนะเก้าแปดเจ็ดหกต้องมีนะเก้าแปดเจ็ดหกต้องมีเนี่ยผมบังใช่ไหมแต่ผมขยับนิดหนึ่งครับเดี๋ยวผมขยับตัวผมเองนิดหนึ่งนะของลาวเนี่ยเก้าแปดเจ็ดหกต้องมีนะเก้าแปดเจ็ดหกต้องมีในลาวอ่าคราวที่แล้วก็เก้าแปดเจ็ดหกก็ต้องมีมีหกนะใช่ไหมคราวนี้ก็เก้าแปดเจ็ดหกก็ต้องมีเช่นเดิมครับแล้วก็ตัวแยกกลุ่มเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าก็เจออยู่ที่เก้านะมันเจออยู่ที่เก้านะครับเนี่ยเจออยู่ที่เก้าก็มีเก้าหกเก้าห้าครับเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เน้นๆก็คือเก้าห้า เก้าห้ามันอยู่แถวเดียวกันผมติงว่ามันอยู่แถวเดียวกันอย่างนี้เก้ากับหกเนี่ยมันก็อยู่แถวเดียวกันเก้ากับห้ามันอยู่แถวเดียวกันเนี่ยมันจะมาไหมนะครับถ้ามันไม่มาตรงนี้ก็มีเก้าหนึ่งตัวเดียวอะครับจัดเต็มเลยเนี่ยเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยที่ผม mark ไว้เนี่ยนะสีเหลืองเน้นนะครับสีเหลืองเน้นนะก็เก้าหนึ่งตัวเดียวเลยถ้าเก้าหกเก้าห้าไม่มาก็มีเก้าหนึ่งตัวเดียวอะครับเก้าหนึ่งตัวเดียวถ้าเก้ามันเหมือดไงเก้าเหมือดตรงนี้เก้าเหมือดตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเก้าเหมือดตรงนี้ก็มีเก้าหนึ่งตัวเดียวนะไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่หนึ่งเออเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยครับเนี่ยเก้าหนึ่งตัวเดียวเลย <laughs> จัดเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยด้านอื่นถ้าก็เอามาลากท่านเอาอะไรใส่เข้าไปก็ได้ครับเอาฟอกมายิงเอา อะไรมาใส่ไปก็ได้เอาตัวที่เป็นเมื่อวานนี้ถ้าท่านเมื่อวานนี้ท่านเข้าไปจับเองนะที่ผมเคยสอนท่านนะเมื่อวานวันจันทร์ได้สี่ห้าเต็มๆเลยนะสี่ห้าเต็มๆเลยนะท่านใดที่ใช้วิธีการที่ผมสอนท่านไปสี่ห้าเต็มๆเลยเมื่อวานเนี่ยวันนี้ท่านก็ใช้หลักการเดิมวันนี้วันวันจันทร์ใช่ไหมอ่าวันวันนี้วันจันทร์อ่ะวันนี้วันจันทร์มีอะไรอะไรท่านก็ใส่หลักการเดิมเลยเอามาใส่ครับแต่เก้าหนึ่งจัดไว้ก่อนแล้วก็ใส่เลยครับนะเพราะว่าเก้าหกมันอยู่แถวเดียวกันแต่เคยมานะเคยมาแต่ว่าเวลาเลขมันอยู่แถวเดียวผมจะไม่ค่อยจับไงผมจะไม่ค่อยจับเหมือนกันเลขที่มันอยู่แถวเดียวจะไม่ค่อยจับแต่ถ้าเกิดว่าเก้าห้า เก้าศูนย์อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยจับนะเก้าห้าอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยจับนะอย่างที่เก้าห้า เก้าหกเนี่ยมันอยู่แถวเดียวกันแต่ก็จับไว้ได้ แต่ถ้าตรงนี้มันมาคือเก้าหนึ่งเลยนะก็เก้าหนึ่งเลยตามนั้นตามสูตรนะครับตามสูตรสูตรนี้ถือว่าสุดยอดมากเมื่ออยู่ที่เก้านะตรงนี้เมื่ออยู่ที่เก้าครับตรงนี้ระหว่างดาวแยกกลุ่มกับดาวตัวเนี้ย ซิมเนี่ยมันมันเมื่ออยู่ที่เก้าถ้าเก้าไม่มาก็มีแค่ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า หกนี่ถ้าเก้าไม่มานะในกรณีเก้าไม่มาก็เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเก้ามาก็ท่านก็จัดเก้าอะไรก็ได้ก็เก้าหนึ่งนั่นแหละ จัดไปตามนี้นะสูตรลาวนะ Executive Channel ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เข้าไปในช่องแล้วก็เข้าไปเลือกตรง playlist นะครับก็ไปเลือกที่ Executive Channel ได้เลยแล้วก็เลือกวันที่ท่านต้องการก็กดดูได้เลยนะส่วนแต่ว่าท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกท่านใดที่ไม่ได้ส่งอีเมลให้ผมท่านจะดูไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นคลิปเฉพาะสมาชิกคลิปลับเฉพาะสมาชิกล้วนๆเลย <laughs> คลิปแห่งความร่ำรวยเมื่อวานนี้โอ้โหมาเต็มนะครับตั้งเจ็ดสามตั้ง หกสามตั้งอะไรหนึ่งสามอะไรมาเคปมาครบจบกระบวนความเลยทั้งห้าสี่ด้วยนะมาเต็มเลยในเมื่อวานในใน Executive Channel ท่านเข้าไปเหอะใน Executive Channel ท่านได้ตังค์แน่นอนครับได้ตังค์แน่นอนเพราะว่าผมแบ่งกลุ่มดาวไว้ที่ชัดเจนมากแล้วก็เจาะให้ท่านแบบชัดเจนตามรอบตามเวลาเลยนะโอ้สุดยอดมาก Executive Channel นี่ท่านเป็นสมาชิกไปเหอะนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แอดไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดหรือว่าท่านจะสนับสนุนรายการก็ได้นะเสร็จแล้วก็ท่านก็ส่งอ่า Executive ท่านก็ส่งอีเมลไปส่งอีเมลไปส่งอีเมลไปแล้วท่านก็เข้าไปกดตามที่ว่านะกดใน playlist นะครับ playlist playlist แล้วก็จะเลือก Executive Channel นะตามนั้นนะใน Executive Channel นะถือว่าสุดยอดในการวิเคราะห์เจาะเลขจัดตามระบบแล้วก็วิเคราะห์เจาะดาวแบ่งกลุ่มดาวแบ่งอะไรต่างๆนานานี่ผมว่าถือว่าสุดยอดมากๆที่จะได้เรียนรู้ด้วยนะก็ว่าไปตามนั้นละกันนะอ้าววันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแต่อย่าลืมนะครับอารมณ์มันสร้างชีวิตใช่ไหมท่านต้องอยู่อารมณ์กับอารมณ์ใหม่ๆเสมออารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโอ้ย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 แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันร้องโอ้ยโอ้ยท่านเปลี่ยนอารมณ์ตรงนี้ให้ได้ต้องต้องเรียกว่าเออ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 อย่างนี้สิวะเอออย่างนี้สิวะอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนอารมณ์ <laughs> ไอ้ตรงให้มันได้นะเจออะไรกันแล้วแต่เออยินดีวะเอออย่างนี้สิวะอย่างเงี้ยพอจะเอออย่างนี้สิวะแสดงว่ามันเข้าทางเราไงเออใช่ไหมล่ะมันเข้าทางเราเหมือนเราไปดูเขาเล่นเชียร์อะไรก็เออเอออย่างนี้เอออย่างนี้เนี่ยเนี่ยมันเข้าทางเราพอท่านได้อย่างนี้นะอนาคตท่านเปลี่ยนแปลงแน่นอนชัดเจนมากๆรางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้มือท่านแน่นอนขอให้มีอารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสแล้วก็อารมณ์ชั่วโมงถูกรางวัลที่หนึ่งยี่สิบเอ็ดใบได้ยังไงวะ <laughs> จัดได้ได้นะครับจัดได้เต็มแล้วก็อย่าลืมสร้างอารมณ์เศรษฐีให้เกิดนะเมื่อเรามีอารมณ์เศรษฐีอยู่ในตัวเราแล้วเราก็เราก็จะเป็นเศรษฐีภายนอกตามนั้นขอยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ